โคกหนองนาพาทัวร์ที่อำเภอบางบาลกับพัฒนาชุมชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะ เป็นการสรุปบทเรียน หรือเรียกง่ายๆว่ามานั่งคุยกันว่าที่ทำวันนี้ทำอะไรดีอย่างไร และก็ความประทับใจของแต่ละอำเภอ ก็ได้ลุกขึ้นมากล่าวนะครับ และถ้าใครมีอะไรแนะนำก็แนะนำได้ในนี้เลย เป็นความรู้ล้วนๆ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านผู้นำท่านผู้ที่ทำโคกหนองนาด้วยกันเองเนี่ยเขาทำและก็เอาประสบการณ์ที่เคยทำน่ะมาบอกว่าทำอย่างนี้แล้วเป็นอย่างไรทำอย่างนั้นแล้วได้อะไร บางท่านที่กลับไปก่อน ก็เพราะมีภารกิจนะครับ เพราะว่างานช่วงสุดท้ายเนี่ยก็มานั่งคุยกัน ว่าที่ทำมีอะไรบ้างและมันดียังไงนะครับ แต่ละท่านที่มาร่วมงานในวันนี้มาพร้อมกับพัฒนาชุมชนของแต่ละอำเภอด้วยนะครับ สิ่งนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยคือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของอำเภอบางบาลนะครับ ได้ยินว่าเขาได้รับรางวัลนวัตกรรมด้วยนะ เป็นเครื่องบดใบไม้แห้ง ที่สำคัญใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ประหยัดพลังงาน อันนี้เป็นเครื่องต้นแบบนะครับ เขาทำออกมาถือว่าดีพอสมควร เพราะว่ามันก็ใช้งานได้จริงๆ เสียแต่ว่ามันบดได้น้อยเท่านั้นเอง ใครอยากรู้ ใครอยากเอาไปพัฒนาเพิ่ม ก็ลองติดต่อที่พัฒนาชุมชนของอำเภอบางบาลดูนะครับ เขาอาจจะมีเบอร์ติดต่อของคนเนี้ยต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ถามเบอร์ท่านมาไว้ก่อน ก็ถ้าใครอยากได้จริงๆ ก็ติดต่อที่พัฒนาชุมชนของอำเภอบางบาลนะครับ เดี๋ยวเขาติดต่อให้เองนั่นแหละ งานนี้ต้องขอบคุณท่านพัฒนาชุมชนจังหวัด ท่านนายอำเภอ และผู้รู้ทั้งหลาย รวมถึงพัฒนาชุมชนของแต่ละอำเภอที่ได้เข้ามาร่วมกัน เอามือสามัคคีที่อำเภอบางบาลนะครับ โอกาสนี้ท่านมาเยือนบางบาล หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสข้างหน้า เราจะไปเยือนท่านบ้างนะครับ ถ้าใครมีอะไรให้ช่วยก็บอกมาได้เลยนะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ ไทยเบเวอเรจร่วมกับเบียร์ทิพย์และชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่วัดศรีกุก จะจัดงานตลาดนัดวัดศรีกุกตั้งแต่ 6 โมงถึงบ่ายโมงนะครับ วันที่ 24 นี้รอฟัง